ช่วยนะครับ
ตั้งแต่วันนั้น เจ้าพี่ขวัญชัยดูเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเจ้าพี่ขวัญชัยคนเดิมที่เราเคยรู้จัก
แอบมา ทนไม่ไหวแล้วนะ นี่เลยมันเดือนกว่าไม่ได้แต่งงานเลย กินเหล้า น่าจะได้ด้านๆไง มาหาเพชรลา ว้าว โตใหม่นี่หว่า จับเมียกูไว้ก่อนว่า เดี๋ยวมันโผล่มา
หาเรื่องไม่มีงานเล่นอีกแล้วแกเนี่ย
ได้เอ๋
ตายแล้ว
สวัสดีครับ
นี่เจ้าพี่
พี่เอง นั่งก่อน
เจ้าพี่ทำไมเมาไม้แบบนี้ล่ะเพคะ
อ้าววัชรามันเป็นธรรมชาติของผู้ชายไอ้เรื่องกินเหล้าเมายามันไม่ผิดปกติหรอกนะแล้วพี่เป็นคนชอบสนุกสนานน่ะนี่ พี่ถามเลยหน่อยสิ มันเดือนกว่าแล้วน่ะไม่แต่งงานสักทีอ่ะทนไม่ไหวแล้วนะ
เจ้าพี่ยังไงก็ต้องรอไปค่ะ เจ้าพี่เมาไม้ทุกวัน ยังไงหม่อมฉันก็ยังไม่แต่งงานกำหนดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นและอีกอย่างเราสองคนยังไม่แต่งงานกัน
เฮ้ย
ที่นี่มันเป็นตำหนักส่วนตัวของหม่อมฉันเจ้าพี่ออกไปเถอะไหมคะ
มันไม่แต่งก็ไม่เป็นไรยังไงก็คือคู่หมั้นกันอยู่ดีนะยังไงก็ต้องแต่งไม่เสียหายหรอกนะนี่พี่ชลาพี่บอกตรงเลยนะพี่รอไม่ไหวแล้ววันนี้เรามาเป็นผัวเมียกันเลยดีกว่านะ
เจ้าพี่ขวัญชัย
ง่ายๆสั้นๆเลย
อย่าพูดแบบนี้ได้ไหมคะออกไปเดี๋ยวนี้
ยอมป่ะ
หม่อมฉันไม่ยอม
แต่งป่ะเนี่ย
ยังไม่แต่ง
โอ้ เพียง ใครบวชอ่ะใครบวช
อะไรนะเนี่ย
เมตตามหานิยม จะเป่ารอแป๊บ นานๆจะได้สักทีนะ รอแป๊บนะพี่เดินช้า ขอบคุณครับ
ขอเวลานิดหนึ่งนะครับขอบคุณที่ฟังระวัง
ขอโทษน้องพี่โทษเมาอ่ะ ก่อนจบครับ ขอบคุณครับแม่มาครับ ลูกสาวสวยนะ เมาพูดอะไรอย่าถือสาคนบ้าจ้ะ จะเป่าน้องนางไม่ห่างตาคม
เจ้าพี่
ให้หลงที่ลมรักใคร
อย่าทำแบบนี้นะเพคะ
เพียง ให้บังปอดน้องเย็นตลอดไปถึงลำไส้
นี่ อายหนุนแน่นหน่อย ฮะ
ใจเจ้าแข็งร้ายแรงปานใดจะเป่าให้หัวใจอ่อนแออ่อนแอ เพียงให้บังปอดถ้ายอมให้กอดคงต้องรักเราแน่เจ็บใจจริงผู้หญิงไม่แลเจ็บใจแท้ๆหลวงพ่อช่วยทีเป่าทีไร
เจ้าพี่ กลับไปเดี๋ยวนี้
ก็ไม่เพลิดเพลินบอกหลวงพ่อเงินคงต้องเมินหน้านี้
ตายแล้ว
เป่าลายเพียงเพียงจนเสียงไม่มีคาถาคานี้คงจะเสื่อมมนต์ครั้งเพียงให้บังปอดถ้ายอมให้กอดคงต้องรักเรามั่ง หมดกระเป๋ารักเรานุ่งนังเป่าจนตาค้างจนหมดกำลังภายใน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เพียงมันรับรางวัล ให้อ่อนคงต้องรักเรามั่งหมดกระเป๋ารักเราลงนางจะเป่าจนตาค้างให้หมดกำลังภายใน เพียงให้มั่งปด เพียงให้มั่งปด เพียงเพียงเพียงให้มั่งปด
เจ้าพี่อย่าทำแบบนี้นะเพคะ
เอาแล้วครับ
โอ้ เพียง รักยัง
ไม่รัก
โอ้ เพียงรักยัง
ไม่รักเพคะ
มีพลาดรัวปั้มแม่งเลย
ใคร
เอาแล้วครับ
มาดิ
เอา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้
พิชลา
ย้อนกลับมาทางด้าน
กล้าตบหน้าพี่เลยเหรอ
ช่วยด้วยใคร
นี้
พิชลา
ก็ได้ช่วยด้วย
เดี๋ยวได้เห็นดีกันกลับมา